สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องความรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกัน เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับ หนึ่ง ความหมายของอสมการ แล้วก็มาดูว่าอสมการตัวไหนบ้างที่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว และอสมการตัวไหนบ้างที่ไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของอสมการกันก่อนอสมการหมายถึงประโยคนะคะ ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์คือน้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ หรือนะคะ ไม่เท่ากับ เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ เราจะมีการเขียนสัญลักษณ์แทนความสัมพันธ์ระหว่างสองจำนวนด้วยกันนะคะ ที่เรารู้จักคือน้อยกว่า มากกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ และตัวสุดท้ายคือไม่เท่ากับนะคะ ตัวนี้ อันนี้เรารู้จักความหมายของอสมการไปแล้ว มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างที่แสดงความสัมพันธ์ของการเขียนความสัมพันธ์ระหว่างจำนวน อย่างเช่นตัวแรกมีเลขหกกับเลขห้า ความสัมพันธ์ของจำนวนก็คือหกมากกว่าห้านะคะ ต่อไปมีเลขลบสองกับหนึ่ง เราจะเห็นว่าลบสองมันมีความสัมพันธ์ยังไงกับหนึ่งเอ่ย มันมีความสัมพันธ์ก็คือน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ลบสิบมากกว่าลบยี่สิบห้า ตัวอย่างที่หนึ่งจะเป็นตัวอย่างที่แสดงถึงการเขียนความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนสองจำนวนด้วยกัน ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ ให้นักเรียน แสดงเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนจำนวนสองความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ ให้ลอกลงในสมุด ตัวนี้ให้ส่งท้ายคาบนะคะ มีคะแนนด้วย อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม เราจะมาดูกันว่าอสมการเชิงเส้น ตัวแปรเดียว มันมีหน้าตาเป็นยังไง ครูจะยกตัวอย่างให้ดูอยู่ ห้า ตัวอย่างด้วยกันนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวกสาม น้อยกว่าเจ็ด อันนี้เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพราะมีประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ มีตัวแปรหนึ่งตัวก็คือตัวแปร x ทบทวนกันก่อน ตัวแปรหมายถึงอะไร ตัวแปรหมายถึงตัวที่มันไม่ใช่ตัวเลข เป็นค่าที่ไม่ใช่ตัวเลขนะคะ แล้วก็เป็น x ได้ไหม เป็น y ได้ไหม เป็น z ได้ไหม เป็นได้ทุกตัวที่ไม่ใช่จำนวนนะคะ เราจะได้ว่าข้อที่หนึ่งตัวแปรของเราคือ x นะคะ มีดีกรี ดีกรีหมายถึงอะไร ดีกรีหมายถึง ตัวเลข ที่เป็นเลขยกกำลังของตัวแปรนั้น อย่างเช่นในข้อหนึ่งนี่ x ไม่มีอะไรเลย แสดงว่ามันยกกำลังหนึ่ง ดังนั้นดีกรีของ x ก็คือหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่า ข้อที่หนึ่ง สอง x บวกสาม น้อยกว่าเจ็ด ตัวนี้นะคะ จะเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพราะว่ามีเครื่องหมายก็คือน้อยกว่า มีตัวแปรคือ x ดีกรีคือหนึ่งนะคะ อันที่สอง สี่ วาย บวกห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับแปด ตัวนี้เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเหมือนกัน เพราะว่าประโยคสัญลักษณ์จะมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ มีตัวแปรหนึ่งตัวคือ y นะคะ ดีกรีของ y เท่ากับหนึ่ง ต่อไปข้อสาม x ส่วนห้า บวกสี่ มากกว่าหรือเท่ากับสิบสอง เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว มีสัญลักษณ์ เพราะว่าหนึ่งมีสัญลักษณ์นะคะ ก็คือมากกว่า มีตัวแปรหนึ่งตัวก็คือตัวแปร x นั่นเอง ดีกรีของ x ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปข้อสี่นะคะ ลบ สี่ เอ็ม บวกเจ็ด ไม่เท่ากับสิบ เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเหมือนกัน เพราะว่ามีเครื่องหมายหรือมีประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับ มีตัวแปรกี่ตัว มีตัวแปรหนึ่งตัวก็คือตัว m นั่นเอง ดีกรีของ m มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ต่อไป สี่ส่วนห้า ทั้งหมดคูเอ่อ c ลบสาม ไม่เท่ากับ ห้าส่วนสี่ c ลบสอง นะคะ เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเหมือนกัน แต่เด็กบางคนจะงงว่าคุณครูทำไม c มันมีสองตัว c มีสองตัวนะคะ แต่ก็ความหมายก็คือ c เหมือนกัน ดังนั้นตัวแปรเราถือนับว่ามันเป็นหนึ่งตัวแปร เราจะได้ว่าตัวนี้เป็นอสมการเชิงเส้น เพราะว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับ แล้วมีตัวแปรนะคะ หนึ่งตัวก็คือตัว c นั่นเอง บนตัว c มีดีกรีหรือมีเลขยกกำลังคือหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สี่กัน ตัวอย่างที่สี่อสมการที่ไม่ใช่อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูสองตัวอย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย มากกว่าหรือเท่ากับสี่ ตัวนี้ไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพราะว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวแปรกี่ตัว มีตัวแปรอยู่สองตัวนะคะ ก็คือ x กับ y ต่อไปข้อสอง ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกห้า ไม่เท่ากับสิบสี่ ตัวนี้ไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เพราะเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวแปรหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็จริงนะ แต่ว่าดีกรีของมันเป็นเท่าไหร่คะ ดีกรีของมันเป็นสอง ซึ่ง มันไม่เท่ากับหนึ่ง ให้นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะ จากตัวอย่างที่สามที่เราเห็นนะคะ ตัวอย่างที่สามมีทั้งหมดอยู่ห้าข้อ ให้ให้ดูความแตกต่าง แล้วก็ตัวอย่างที่สี่เป็นอสมการที่ไม่ใช่อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว มันมีความแตกต่างกันตรงไหน เราก็ลองมาสรุปดูซิอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ตามที่เราได้จะต้องมีข้อหนึ่งนะคะ เป็นพหุนามนะคะ ที่มีตัวแปรเพียงหนึ่งตัวแปรเท่านั้น อันที่สองก็คือดีกรีของพหุนามต้องเท่ากับหนึ่งนะคะ เราทราบกันแล้วว่าอสมการมันคืออะไร ดังนั้นเราลองมาทดสอบกันดูนะคะ เป็นทดสอบย่อยเก็บคะแนนทั้งหมดสามคะแนนนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่หกข้อย่อยด้วยกัน คำชี้แจงนะคะ อสมการในข้อใดเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว พร้อมอธิบายเหตุผล มีทั้งหมดอยู่หกข้อด้วยกัน ยกตัวอย่าง เช่น ข้อที่หนึ่ง สาม วงเล็บ สี่ แซด ลบแปด มากกว่า สิบห้า ตัวนี้นะคะ เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือเปล่า ถ้าเป็นให้บอกเหตุผลด้วยว่าเป็นเพราะว่าอะไร ถ้าไม่เป็นให้บอกเหตุผลด้วยว่าเพราะว่าอะไรนะคะ ตัวนี้ให้นักเรียนลอกลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ และตอบคำถามทุกข้อ ให้เวลาทำอยู่ สิบ นาที เมื่อครบเวลานะคะ กำหนดเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนตรวจสอบในสไลด์ถัดไป แล้วบันทึกคะแนนลงในสมุดนะคะ แต่ อย่าพึ่งนะคะ ห้ามเปิดสไลด์ถัดไปก่อนที่จะครบกำหนดเวลา ตอนนี้ให้สต็อปไว้ก่อนก็ได้นะ ให้ลอกโจทย์ลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์กับตนเอง อ่ะ ตัวนี้เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาเปิดสไลด์ถัดไปกัน แล้วก็จะมีเฉลยทั้งหมดอยู่หกข้อด้วยกันนะคะ อ้าว เรียบร้อยแล้ว ต่อไปใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ จะมีข้อย่อยอยู่ทั้งหมดสองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งจะปรากฏในสไลด์นี้ คำชี้แจงให้นักเรียนทำกิจกรรมตามที่กำหนดต่อไปนี้ ให้เขียนข้อที่หนึ่งให้เขียนประโยคสัญลักษณ์แทนประโยคภาษาในแต่ละข้อ มีทั้งหมดอยู่ห้าข้อด้วยกันนะคะ ข้อ ข้อที่หนึ่ง สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งรวมกับสามมากกว่าสิบห้า ให้แปลงจำนวนพวกนี้ออกมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ให้ ให้ใช้เวลาทำ ทั้งหมด ยี่สิบ นาที ลอกโจทย์แล้วก็ลอก หัวข้อของใบงานไว้ด้วยนะคะ เราจะมาตรวจกันในคาบที่สองว่าว่านักเรียนทำถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ให้ลอกโจทย์ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมดอยู่ห้าข้อด้วยกัน ต่อไปข้อย่อยข้อที่สองนะคะ ให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความหรือหน้าประโยคที่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แล้วก็ให้เขียนเครื่องหมายผิดหรือกากบาทนะคะ ลงในประโยคหรือข้อความที่ไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ข้อหนึ่ง สี่ เอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับแปด อันนี้จะใส่เครื่องหมายถูกหรือผิด อันนี้ต้องใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ตัวนี้ก็หนูก็เขียน นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อหนึ่งไปเลย ข้อที่สอง เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวไหม อ่า การตรวจสอบว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือไม่เป็นนะคะ มีอยู่สองอย่าง ก็คือ หนึ่ง ต้องมีตัวแปรเพียงหนึ่งตัวแปรเท่านั้น ข้อที่สอง ดีกรีของตัวแปรตัวนั้นจะต้องยกกำลังหนึ่งนะคะ มีอยู่สองข้อเท่านั้นเองที่เราต้องจำ ถ้ามีครบคุณสมบัติทั้งสองข้อแสดงว่าตัวนี้คืออสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ อ่ะ ตัวนี้ให้นักเรียนทำใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ยี่สิบ นาที แล้วในชั่วโมงถัดไปเรามาเฉลยกันนะคะ อ่ะ ในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนอยู่ในห้องด้วยความสงบเงียบนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่า จะได้คะแนนเท่าไหร่กัน นะคะ ขอบคุณค่ะ